คอมเมนต์ชาวลาว เมื่อสปป.ลาววิกฤตหนี้สูง ทุนสำรองประเทศเหลือเพียงหนึ่งเดือน เตรียมยกหุ้นโรงไฟฟ้าใช้หนี้จีน ส่วนเงินกีบเสื่อมค่าหนัก ประชาชนไม่รับเงินบาทดอลลาร์เข้าสู้ ลาวนะครับกำลังเผชิญปัญหาหนี้ท่วมหัว และชี้ให้เห็นถึงเงินทุนสำรองประเทศลาวนะครับ ที่เหลืออยู่เพียง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น แต่ลาวนะครับมีหนี้ที่ต้องชำระต่อปีถึง หนึ่งพันสามร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ ทำให้ล่าสุดนะครับลาวไม่มีเงินเพียงพอที่จะชำระหนี้นะครับ จึงเลือกที่จะเจรจากับจีนเพื่อขอเลื่อนการชำระหนี้ออกไปก่อนนะครับ โดยเปลี่ยนหนี้เป็นทุนด้วยการแลกกับให้จีนได้หุ้นเพิ่มในบริษัทโรงไฟฟ้าของลาวนะครับ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ ทางการลาวยังเสนอแลกกับที่ดินให้กับจีน สร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับในเวียงจันทน์อีกด้วย ซึ่งเรื่องนี้ครับทำให้รัฐบาลลาวถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในเรื่องการคอร์รัปชัน จนไปถึงการบริหารประเทศที่ผิดพลาดนะครับ จนความซวยมาตกอยู่ที่ประชาชนลาวนะครับ เอาล่ะ เราลองมาฟังคอมเมนต์ชาวลาวดูนะครับว่าพวกเขาเนี่ยมีความเห็นอย่างไรกันบ้าง รัฐบาลลาวขายชาติและขายที่ดินของประชาชน และการคอร์รัปชันโดยการรับสินบน ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า ยินดีด้วยท่านผู้นำลาว คุณทำได้ดีมาก คนนี้นะครับมาประชดนะครับ ในคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็มากล่าวว่า มันเป็นแผนที่พวกเขาวางไว้ตั้งแต่แรก ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า เป็นหนี้จีนมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ข่าวล่าสุดคือไม่มีเงินจ่ายหนี้ให้จีน และขอขยายระยะเวลาชำระหนี้ออกไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจีนกำลังวางแผนที่จะยึดประเทศของเราทีละน้อย โดยสัมปทานไปทีละน้อย ในขณะที่ท่านต่อมาก็มาคอมเมนต์ว่า ถ้าเอาคนที่ประชาชนเลือก เอาคนที่มีความสามารถ มีความรู้ และมีความจริงใจต่อประชาชนมาบริหารประเทศเรา มันคงจะไม่เป็นแบบนี้หรอกครับ สู้ๆนะพี่น้องชาวลาว ในขณะที่ท่านต่อมาก็มาคอมเมนต์ว่าขายทุกอย่างควายบริหารประเทศแท้ๆ ในขณะที่ท่านต่อมาก็มาคอมเมนต์ต่อไปอีกว่า จีนไม่สนใจหรอกว่าคุณจะเป็นเช่นไร ในขณะที่ท่านต่อมาก็มาบอกว่า ให้ประเทศแก่จีนมานานแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ คิดไม่ผิดจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่ต่างจากประเทศในแถบแอฟริกา โดนจีนยึดไปแล้ว ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มาคอมเมนต์ว่าประเทศลาวเป็นหนี้สาธารณรัฐประชาชนจีน แต่อีกกลุ่มหนึ่งร่ำรวยขึ้นและอายุยืนยาว ซึ่งเขานะครับน่าจะหมายถึงกลุ่มผู้นำของลาวนะครับที่เห็นแต่ประโยชน์ส่วนตัวนะครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับมาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันได้แต่ปรบมือแสดงความยินดี เพื่อความอยู่รอดของครอบครัว ชาวลาวรู้ดีว่าทำไมถึงเป็นหนี้มากมายขนาดนี้ ในขณะที่ท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่า ยินดีกับความสำเร็จในการเพิ่มหนี้ แต่ผลจากหนี้ของประเทศจะทำให้ประเทศนั้นดีขึ้น หรือว่าแย่ลงกันแน่ คอมเมนต์ต่อไปครับ ทรัพยากรของเราเหลือเพียงการหมุนเวียนใช้หนี้ เพื่อใช้หนี้ให้หมดสิ้น คอมเมนต์ต่อไปครับ ไม่เหลืออะไรหรอกครับ แผ่นดินก็เป็นของจีนแล้ว ในขณะที่ท่านต่อมาก็มาคอมเมนต์ว่า ทำไมถึงชอบเป็นหนี้ การเป็นหนี้ไม่เคยทำให้ใครเจริญหรอก ในขณะที่ท่านต่อมาก็มาคอมเมนต์ต่อไปว่า กู้ยืมมาพัฒนาประเทศหรือใช้จ่ายกันเอง คอมเมนต์ต่อไปครับ การกู้ยืมเงินจากต่างประเทศมาลงทุน พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจ คือเรื่องจำเป็นสำหรับทุกประเทศที่กำลังพัฒนา แต่ถ้ากู้ยืมมาแล้วพากันคอร์รัปชัน โกงกินอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากที่สุด เพราะอาจทำให้ประเทศชาติล่มจมได้ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ก็มาบอกว่า ทำอะไรกันไม่เห็นประเทศจะพัฒนาเลย สร้างแต่หนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ก็มาคอมเมนต์ว่า กู้และโกงประเทศให้เป็นหนี้ ส่วนนายทุนรวยเอารวยเอา คอมเมนต์ต่อไปครับ หนี้ท่วมหัว ไม่เห็นหัวประชาชน ประเทศชาติไม่เห็นเจริญเลย อะไรก็ยอมให้ต่างชาติ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า การบริหารประเทศของจีนไม่เหมือนกับลาว เรามีเหมืองทองมากมาย ไม่ได้ใช้อย่างคนมีการศึกษา คอมเมนต์ต่อไปครับ รู้ไหมว่าลูกเกิดมาต้องแบกภาระคนเหล่านี้ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ ก็มาคอมเมนต์ว่า หลังจากให้ประเทศไปแล้ว จีนสามารถเรียกเก็บค่าไฟฟ้าอย่างไรก็ได้ แล้วแต่จีนต้องการ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า แล้วก็ซื้อไฟฟ้าจากจีนมาใช้ ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ก็มาคอมเมนต์ว่า ตราบใดที่รัฐบาลลาวไม่สามารถใช้ทรัพยากรมนุษย์ที่มีความสามารถได้ ใช้แต่ลูกๆหลานๆของผู้มีอำนาจประเทศชาติพังแน่นอน
ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ ก็มาแสดงความคิดเห็นว่าเอาเงินมาพัฒนาให้ประชาชนมีอยู่มีกิน เอาไปทำอะไร เอาไว้ให้คนอื่นเอาเปรียบ ซึ่งชาวลาวท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่า เป็นหนี้จีนยันลูกหลานกี่ร้อยปีจะใช้หมด คอมเมนต์ต่อไปนะครับก็มากล่าวว่า สูตรเดิม ทำใจดีมาสร้างโน่นสร้างนี่ให้ แต่ใช้ของจีน คนงานจีน วิศวกรจีน มีทุนให้แต่ว่ากู้มีดอก เมกะโปรเจกต์สนามบินที่ไม่มีเที่ยวบิน ท่าเรือที่ไม่มีเรือ พอไม่มีรายได้ก็ไม่มีเงินจ่ายดอก ก็โดนยึดตามใจชอบ สุดท้ายได้สนามบินหรู ท่าเรือใหญ่ สนามกีฬายักษ์ ดูเหมือนเจริญทัดเทียมใครๆ มีตึกสูงๆมากมายดูดี แต่ไม่ได้เป็นเจ้าของ แถมยังต้องจ่ายทบต้นทบดอกอีก ใช้หนี้ยาวๆ ยึดยาวๆ รอดูกัมพูชาที่เริงร่ากับสนามบินร้างตึกร้างๆตอนนี้สิ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า ก็สินค้าต้นทางผลิตมันถูกกำหนดมูลค่าเป็นเงินบาทและดอลลาร์ การแบนสองสกุลเงินหลักยิ่งแย่ การใช้เงินกีบไม่มีผล ทำให้สินค้าถูกลง แต่จะยิ่งแพงขึ้นตามมูลค่าเงินกีบที่ลดลงตามความเป็นจริง และการเป็นหนี้จีนคือสาเหตุจริงที่ทำให้ค่าเงินกีบร่วง ซึ่งท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่าต่อไปก็ไทยครับ อีกไม่นาน เพราะว่ารัฐบาลโบกมือเรียกแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ เห็นแก่เงินจนลดคุณภาพของตัวเอง สุดท้ายกลายเป็นประเทศด้อยพัฒนา ซึ่งท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่า เสร็จไปอีกหนึ่งประเทศน่าเห็นใจเขานะ กลายเป็นเมืองขึ้นไปแล้วทางพฤตินัย คอมเมนต์ต่อไปครับ ตัวอย่างมีให้เห็นแล้วที่รับนายทุนจีนเข้ามากอบโกย เอื้อภาษีจีนกัน คอมเมนต์ต่อไปครับ เสียทั้งทรัพยากรทั้งคนและธรรมชาติ เพื่อแลกกับความเจริญที่สูญไป ด้วยวัฒนธรรมและความเป็นอยู่ของคนท้องที่ หารู้ไหมเงินของเขา คนของเขาแปรสินทรัพย์ แล้วเขาก็ส่งกลับประเทศเขา ไทยดูไว้อีกไม่นาน คอมเมนต์ต่อไปครับ ไทยอาจเป็นแบบลาวในอนาคต โดนทุนจีนกินรวบ
และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ซึ่งท่านนี้มาคอมเมนต์ว่า ไม่มีใครอยากทิ้งบ้านเกิด จากพ่อและแม่ไปแดนไกล แต่เพื่อความอยู่รอดและปากท้องของครอบครัว เราต้องไปหากประเทศเป็นแบบนี้ ครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์ชาวลาวนะครับที่มีความรู้สึกนะครับต่อประเด็นที่ผมได้กล่าวไปนะครับ เพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับ